พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเบ่งเนี่ยมองที่เขาเจ้าใส่ไฟผ้ามาเบ่งน่องเพิ่นน้องหน่อยเพิ่นถ้ามาหิดในยูนกินพี่น้องทาง เชิญเอาบดเส้นเผาเผาหยังเนาะกระตู่บ่บ่แม่นตะเอ้ยเนาะอืมสิยังกินนี่ต้มยังปลาต้มปลาบ้านนก็ยังอยู่แบบดั้งเดิมเด้อพุ่นเบิ่งควนไฟกุ้มๆอืมสดีมื้อนี้ก พาไปใส่น้องนี่ลุงแพรฮะกระหันสิพาไปใส่นี่พาไปอาบนาจบอพาไปอํบนาจหัวไอพี่น้องเป็นอยากไอ้ายแน่เอาไว้สิอาบนาจนะอันนี้น้องบ่บอันนี้เฮือนอีเชางนี่อันนี้เฮือนคือมันเป็นจุดเล่าบ่เล่าเข่าบอฮะมันไม่เล่าเข่าบ่เล่าเข่าอ้าวนี่นะคือบักิลายเล่าเข่าบอ ไปไปบน้องพาไปเลยเอาผู้ทางเด้อ่าให้น้องเช้าเพินเป็นตัวแท่นเนาะกบป็นตัวแท่นตอกไปอาบน้ำนําเพลินเช้าเผากระตูบางทีกับนี่างทก็พ่อได้เมียางบานเพลินได้เลยนี่กลายเป็นหินเป็นคนเป็นหินพี่น้องเลยบานเพลินโอ้ยพนอันนี้จะเป็นเล่าเขาหน้านี้อุปกรณ์ คนน้ำตักน้ำเพิ่นแบบนี้พี่น้องมีตุ๊กน้อยๆน้อยๆเนาะ <c oughs> <c oughs> ขนาดพักสังเกตเบิง่งพี่น้องเบลเลยคิดแต่ว่าไอ้แสงเป็นวงมุ่นอยู่คิดว่าเขาเจาะก,ก่อนเบลเลยก็นี่มีแต่เลี่ยนมีแต่เลี่ยนเลี่ยนหินพี่น้องมาเห็ดเป็นวงมุ่นเลวก็ด้านในมีพักมีหยาพี่น้องโ <c oughs> อ้โหพี่น้องแน่นโอ้ มุมนี่ขกหลายน้ำไรม,มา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 พอนพี่น้องเอ้ยมาอาบน้ำเด้อน้ำหวยห้องพี่น้องน้ำชิมงานเฮานี่ขเขาเจลเลียนเอาเด้อทุกคนบริโภคมันบ่มีปูนบ่มียังดอกพี่น้องนี่เบิง้งเลียนเลียนแดนนี่ก็เป็นพักสร้างุูนก็เป็นปูนให้เขาเนาะ ี่พ่อแม่พี่น้องเ้ยมาเบ่งนี่มองที่เขาเจ้าใส่ไฟฟ้าพี่น้องนี่เป็นไฟใดเด้อนี่พี่น้องนี่ในเบ่งเบ่งนี่แหละเบเลเกอสากโทรศัพท์อีช่างกระยูมองนี่แล้วพี่น้องเนะาะใครจะมามีไฟฟ้าขันบอลนี่บริษัทโทรศัพท์แล้วพี่น้องบริษัทกล่องสันยังเลยเนาะใครในจะมีอันนี้นี่แหละเป็นไฟที่เขาจะใส่แบบจากน้ำหว้วยพวกเลยพี่น้องพูัโอ้เป็นได้เนาะ ได้ปินปินผลิตเลยกะสามารถเป็นไฟได้พี่น้องเ้างกระดานสาโทรศัพท์เนะาะใครแต่ว่ามีบอลสาโทรศัพท์แต่สัญญาณโทรศัพท์อยู่บนมีพี่น้องมันใครตัวนี้เนาะจะคักร้ายนะทุกคนเป็นไฟได้มอเตอร์นะเป็นมอเตอร์เนาะน,น,ะนี่มาบางเพียบ เป็นงอนหินงอนยางหลายเยอด้านนี้เป็นสวนผักเขาเจะมาถ่ายแต่แรงวิธีการอาบน้ำเกืออาบน้ำรวมเลยเนาะหนาวมะน้องหนาวบ่มาถันยหนาวมาถ่ายหนาวเนาะโอ้ยน้องสาวเพบนพี่น้องสาวงามมันปลาเด้อ ชนบทสองน้ำบางชนบทเนาะแง่นบทชนบทมาอาบน้ำนแสดงแสดงลาวเวียดหน้าคนอาบกัะซิบให้บ่อเบอร์เร่อาบน้ำเบอร์เร่พอที่อาบน้ำหามือแล้วอาบน้ำได้บ๋ออาบได้ป๋อได้อาบน้ำก ah ันเนาะถูหลังให้ได้เนาะอ่าาาาอาเบอเจ็บลงเลยอาบน้ำพี่เนอะอาเบอเร่อาเบอเล่ลงเลยโอ้ดาวเทิงนเ่ยจะเป็นหุ่งเฮียนเนี่ยนี่ยม่นบ่ โอ้ยน้องสาวปวดไอพี่นอ้องอาบอยู่นี่มุมือบอ่ะฮะโอ้อายแห้งแล้ว1ิบงานเฮาที่มาอาบด้านพี่น้องมาซักเครื่องนะเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่ขาเจาอาบน้ำอยู่นี่ใส่น้มนามาเลทางบ้านนอกชอนบทพี่น้องเล่าต่ แล้วนี่ก็จะเป็นพวกยุ่งเขาพวกยุ่งเขาเหล่าเขานะเพราะว่าเป็นอาจะจะม่เห็ดอยู่นในเขาเราจะไหว้เขาเขาให้เนาะส่วนายประสนอยู่ทางนี้อาชีพหลักๆก็คือเห็ดให้เห็ดให้พี่น้องละจ้าบริมันก็บดมันปลูกเนาะปลูกบ่ได้พี่น้องกาแฟบดปลูกว่ามันเป็นเฮลเป็นสั้นนะมันบองงามแน่นะเดี๋ยวว่าเห็ดอาชีพปลูกเขาเป็นหลักอยู่เป็ธรรมชาตินะพี่น้องส่วนายกันที่ว่ากังเงินเงินงน,นี่โบจะมีความหมายปัญญายิ่งพี่น้องเนาะ เงินนะเงินเป็นจำเป็นเป็นเอที่มีเข่ากินพี่น้องเพราะวา่าตามบริษัสอบถามเพราะวา่าเขาเจ้าอาศัยชีวิตติดพันธบธรร,ร,ร,รรมศาสตร์เนาะหาอยู่ห่างกินแบบธรร,ร,รมศาสตร์พี่น้องเฮ็ดให้เนาะแต่ประมาณนี้พี่นอ้องอีย่างไฟฟ้าก็บ,บ่มีคือหูหันแหละมีแต่ใส่ไฟใดเอาพี่นอ้องสัญญาณโทรศัพท์กับบมี่เนาะถือว่าเป็นหมู่บ้านที่สุดยอดแล้วพี่น้องลึกลับเนาะทางชนบทเล่าไตามเมืองกลิ้มเด้อ,อพี่น้องเนาะ มาเรียก็ดีใจที่ได้เดินทางมาถ่ายถอดทายต่ใหา,า,ายไปพี่น้องเอฟซี FC เบิงเนาะในครั้งนี้พี่น้องก็อาากขอบหมดกับใจเอฟซีหลายเด้อที่กำลังติดตามรับชมคลิปให้กำลังใจนะพี่น้องเนาะต่างชนบทพี่น้องนะสิถ่ายไปเรื่อยๆพี่น้องแยกกันให้จบคลิปเนาะถ่ายเป็นรักเ,เ,เ,เป็นตอนเด้อ

เพื่อขึ้นไปใส่ในขอบครัวเนาะยามแย่งแ,แรงแล้วพี่น้องตอนนี้กับรรยากาศประมาณสามโมงแรงสามสี่โมงแรงพี่น้องเลยอืมอามุดนำ้ำปะมุดนำ้ำสาวหน่อยบัตปลาอาบนำ้ำพี่น้อง นี่เลยเนาะชีวิตการเป็นอยู่ทางชนบทพี่น้องอาบน้ำอาบในตามห่วยตามห้องนเนาะเจ้ากานีความสุขเลยพี่น้องแบบบรด้ไปบุญไหว้กับไรนะอยู่ที่พันกับธรรมศาสตร์อาบน้ำห่วยน้ำธรรมศาสตร์ก็ดีแบบนึง mới đi tắt nó hả mỗi ờ... mười len mà tắt bỏ นั่นนาจะเม็นรงเฮียนข้าเจ้านะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะนาให้พี่น้องเบ่งโรงเฮียนเนาะข้าเจ้าเห็ุพี่น้องยุ่้ฝากับคนละบานนี่นะมันก็นนาจะยากกันนะพี่น้องนาะเบวาสมุติว่ายญามน้ำขึ้นเนี่ยเด็กน่อยขาจะขามไปโรงเฮียนโอ้อันนี้นาน,นาจะเป็นครัวพี่น้องเวลาเด็กน่อยไปเฮียนขาจะก็ขามทางสาพานนี่เนาะไปก็เดินทางมาตามหินนี่แหละพี่น้องนาจะแม้นเนี่ยมาเลยแลวกับผมแหละ ไปหงเฮียนเนาะอืม,อมสุดยอดอี่ีหมู่บ้านนี่พี่นอ้องเป็นหมู่บ้านที่แปลกตาและก็ลึก,กลับที่สุดในลาวใต้เนาะหมู่บ้านนี้พ่อพี่นอ้องเป็นหมู่บ้านที่บที่บมีเส้นทางเดินทางไปอีกได้พี่นอ้องมันจะสุดในสุดอยู่ในบ้านเดียวนี่แหละแล้วก็บมีทางไปบ้านอื่นๆอีกเป็นบ้านสุดถ่ายของประเทศลาวของเมืองดากจึงนะ มเมื่อแม่นเมืองดัดจึงเมืองกระลึมเนาะเป็นบ้านสุดท้ายของมเมืองกระลึมพี่น้องเดินทางไปต่อกับบ่ได้เพราะมันไม่มีเส้นทางแล้วพี่น้องเนาะืนยามคำคำนี่กะมีคนมาอาบน้ำตักน้ำพี่น้องชาวบ้านพระเจ้าเนาะมาตักน้ำมาอาบน้ำเพราะว่าเขาจะใส่น้ำห่วยนะก็ถือว่าเป็นคลิปวิดีโอที่นาตื่นตาตื่นใจพี่น้องเลยก็ดีใจที่ถ่ายทอดท่าย่ำให้ พี่ๆนังน้องเบิง้งน้องทุกคนเนาะนี่องเฮียนอยู่คนละฝากน้ำเดี๋ว่ายามำขามเฮียนกะนขามไปขัวอู่พุนแหละปู่ขัวอูพี่เนาะอยู่กับคำในเด้อตะเวนบงังภูเขาแล้วบ้าเลียกะสี่เด้ขออนุญาตอาบน้ำเด้อาดาอาบนา้ำอาบนา้าพี่น้องก่อนพักทอนมื่ออื่นกะถ่ายท้ำต่อเมื่อฮื่กกับสีเดินทางเมื่อแล้วยังสีอย,อยู่นี่อีกประมาณมือหนึ่งพี่น้องเดินทางเมื่อบ้านพุ่นแหละ อียังกับบริลลงคลิปลายมือแล้วนะน้องบริลลลงคลิปโดนเลยทุกคนก็เลยยันว่าพีพ่ๆน้องๆมาเดี๋ติดตามรับส้มคลิปเนาะนี่ของเียนขึ้นจ้าพี่น้องก็ฝากติดตามรับส้มเด้อเบาเล่เนาะทางส่องเล่คนเดินทางในการส่องตัวเล่สุนัขบดสอปปลาวพี่น้องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับส้มในการทําคลิปของเบาเล่เนาะตอนนี้ก็เดินทางสิฮอดแปดเมื่อซับสะไคร้เลยเด้อฝากให้กำลังใจขึ้เก่าพี่น้องเนาะ อ้าวนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่า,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 าสบ,บายดีสบ,บายดีเอฟซีทุกคนเลยเนะาะก็มาติตามรับส้มให้กำลังใจบอลเล่มากตลอดทุกคนอย่าดีใจหลยลายนะฮนะสบ,บายดีหน้าชีนาวนะักคนตากแดดหนาวป่คิดว่นหนาวตากแดดพี่น้องออ มักมักมองนี่พี่น้องมักมองหนีโมบ้านมัก,กมากแบบย่อนยุกคล้ายๆกับย่อนยุกเนะาะภาคอีสานตะกี้เห็นนะ,ะเบื้องสวนักเขาจเขจรเลี้ยนหินเป็นมอนมอน,นบริษัทปูนไงพี่น้องเลี้ยนตะหินเอาเนีใส่ติดกาบาหอยปองกันหัวข้อยเขาไปกินเนาะแปลกอย่างหนึ่งพี่น้องบ้านเพิ่นบ่มีไก่โตหนึ่งกับโบมีเนาะเขาจะมาบริเลี่ยงไก่ส่วนเผาเขาจรบริเลี่ยงไกเ่เลี้ยงแต่หมูเห็นแต่หม,มูแบะแล้วก็งัวพี่น้องไก่เนี่ยโบเห็นพ่อโตเลย เโบ้เลยตื่นมาเมื่อเช้านี่ก็บโบได้ยินเสียงไก่หอนก็บโบเห็นไก่อีกนะแปลกที่น้องหมู่บ้านที่แปลกสุดที่โบได้เลี้ยงไก่แปลกสุดกว่าโบมีไก่บัวเป็นยังนะหรือว่าเขาจะถือหรือว่าตามโบได้เลี้ยงแต่ดั่งเดิมบ่เนาะบ้านที่จะบ่มีไก่พ่อโตเลยทุกคนเป็นหมู่บ้านที่บ่มีไก่เด้อมีแต่หมูกับแบะกับงัวพี่น้องไก่บ่เห็นโตหนึ่งกับโบเห็นเป็ดกับโบเห็นพี่น้อง หมู่บ้านที่แปลกเนาะบ้านชนเผากระตูเมืองกระเมแขวงเซกองพี่น้องบ้านตะลุยนะเดี๋ยวเผ่าที่ตามรับส้มคลิปเรื่อยๆต่อๆไปการเดินทางของเฮานะเดียวก็ได้กลับบ้านแล้วพี่น้องเดี๋ยวลงคลิหปห้พี่น้องเบิง่งเนาะ